สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิมก็มีสองอย่างจะมาแนะนำตามที่พิมบอกว่าพิมจะมาแนะนำว่าเราใช้อะไรยังไงบ้างถึงทำให้แบบว่าเออ เรามีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือครีมลามาล่านั่นเองก็คือครีมพิษผึ้งนะคะ มันไม่ได้ทำมาจากพิษของผึ้งนะคะ แต่มันทำมาจากเหล็กในของผึ้งก็คือมีการสกัดมีการอะไรมาทำให้แบบสะอาด แล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้นะคะสำหรับผู้ที่หน้าแพ้ง่ายหรือว่า หน้าไวเนี่ยสามารถใช้ได้ ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนโต เพราะว่า เจ้าครีมตัวนี้มันทำมาสำหรับทุกสภาพผิวหน้าเลย ก็คือมาปรับสภาพผิวหน้าให้เราดีขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่เป็นเกี่ยวกับพวกร่องรอยหรือว่ารูขุมขนกว้างเนี่ยก็เหมาะ ก็ถ้าบางคนมีร่องแก้มหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าหนวดตรงเนี้ยมันจะหายไปแบบเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราทาเนี่ย ประมาณแค่ สามสี่ วันจะเริ่มหายไปแล้ว จะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าตื้นขึ้นแล้วอะ่ะ เพราะว่าตอนแรกพิมจะมีรอยตรงนี้เยอะมากเลย เพราะว่าชอบยิ้มแบบเนี้ย เห็นนะน่าจะขึ้นตรงเนี้ย อืม ก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ อยากดูหน้าเด็ก ไม่มีรอยเหมือนคนเหมือนคนสูงอายุ ก็ลองใช้ดู ส่วนคนไหนที่โตแล้ว อยากหน้าเด็ก อยากแบบอุ๊ย แบบอายุยี่สิบ อยากดูแบบสิบห้า ก็ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันก็ดี แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวพิมจะขึ้นไลน์ไว้ให้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม ห้างทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าพิมไม่รู้ว่าห้างไหนที่จะขายบ้าง เพราะว่าอันนี้พิมก็ได้ฟรีมา พี่เขาให้มาลองใช้นะคะ แล้วมันใช้ดีก็เลยเอามารีวิวกันนิดนึง เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามมาว่าครีมลามาล่ามันคือครีมอะไรนะคะ ก็เลยเอามาบอกกันเลยแล้วกัน ตอนนี้พิมก็ใช้ไปเยอะมาก เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ใช้จนโบแล้วเนี่ย เห็นปะ เออ นะคะ อย่างที่สองก็คือ พิจิเลนนั่นเอง เพราะเพื่อนถามมาหลายคนเลยว่าใช้ เลนของอะไร ใช้คอนแทคเลนของอะไรนะคะ ก็ใส่ของพิจิเลนรุ่น Alice Brown A L I C E Alice แล้วก็ Brown ที่แปลว่าน้ำตาลนะคะ ก็มันจะมีหลักสายตาหลายสายตาหลายหลายหลายเขาเรียกว่าหลายค่าสายตามากในรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างเหมือนจะแบบเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนได้ ก็คือแบบสีไม่ฉูดฉาดใส่ไปครูครูเขาคงแบบไม่ว่า เพราะว่ามันมันไม่ได้แบบชัดจนน่าเกลียดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้เจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมจะขึ้นไลน์ไว้ให้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอุ๊ยใจร้อนหรือว่าอยากดูลายอื่น สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่ ไอ จี ที่พิมจะให้ไป แล้วก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าซื้อเองเลยก็ได้ที่ตามตลาดทั่วไปเลย หรือว่าตามห้างตามอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้คือพิจิเลนได้รับ การเขาเรียกว่ายอมรับจากทุกๆอย่างเลย ก็คือเป็นคอนแทคเลนส์ที่มีอย.นะคะ ก็สามารถ ซื้อได้ตามทั่วไปก็คือบอกเลยว่าใส่แล้วปลอดภัยแน่นอนถ้าถอดให้ตรงเวลานะคะ โอเค วันนี้พิมพ์ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมนะ เดี๋ยวพิมพ์วันหลังถ้ามีอะไรมาดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกที ถ้าเพื่อนๆถามมาก็จะบอกนะคะ บ๊ายบาย